ชาวราศีมิถุนเนี่ยเวลาเวลาได้อะไรในช่วงนี้มันจะได้อะไรค่อนข้างใหญ่
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงราศีมิถุนเดือนสิบเอ็ด
เด็ดเรื่องเงินหนาๆก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
เด็ดเรื่องเงินหนาหนา การทำนายนี้เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของชาวมิถุนเท่านั้นนะคะ หากสนใจดูดวงส่วนตัวนะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
ตามแคปชั่นของเรานะครับชาวราศีมิถุนเด็ดเรื่องเงินหนาๆค่อนข้างที่จะชี้ไปในเรื่องของของของการเงินเป็นหลักนะครับ
เดือนเดียวเหรอ
จริงๆแล้วก็ก็ก็ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแหละนะครับแต่เดือนนี้ค่อนข้างชัดเจน
เออ ชื่นใจ
นะครับ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเวลาเวลาได้อะไรในช่วงนี้มันจะได้อะไรค่อนข้างใหญ่
อืม
โปรเจกต์เกี่ยวกับเงินเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นคนที่ทำกิจกรรมกิจการที่เกี่ยวกับตัวเงินชัดเจนเนี่ย
อืม อือฮึ
มันจะใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ภาวะของเงินก้อนเงินรายได้มันจะสูงขึ้นมันจะถี่ขึ้นลักษณะของเงินเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล็กเป็นใหญ่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเฉลี่ยโดยรวมเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมิถุนแล้วเนี่ยมันมันรวมแล้วเป็นก้อนใหญ่เอาง่ายๆเดือนนี้ถือว่าอู้ฟู่นะครับจะอู้ฟู่จากไหนเดี๋ยวไปติดตามเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วท่านไปปรับตามหัวข้อไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรัก
อืม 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 อือฮึ
นะครับท่านสามารถปรับตามแนวทางที่เราให้แล้วแล้วดึงเงินได้เหมือนกัน
อืม ชาวมิถุนนะคะ ในเดือนนี้นะ พฤศจิกานี้ในเรื่องงานก่อนนะ งานอันดับแรกเนี่ยมีโอกาสเฮงปังมากๆนะคะ ทีนี้มันต้องบอกก่อนว่างานเนี่ยมันจะเป็นสายไหนบ้างนะ
อืม
งานเนี่ยของคุณเป็นแนวใช้ความรู้ความสามารถนะคะ
ครับ
อิงความรู้เป็นหลักบอกเลย เดือนนี้โอเคมาก ปังมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ การเงินปังๆมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆ แล้วมีโอกาสได้ร่วมนะคะ partner หุ้นส่วนนะคะ ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับตัวเป้งๆอ่ะ สมมติอาจารย์หมื่นก็ทำนายดวงอยู่ๆไปถูกตากรรมการเข้าเอ้ยมาร่วมกับเราไหมเนี่ย
อืม
เรา support ได้ทุกอย่าง ไอ้ที่เขา support เนี่ยคือทุกอย่างจริงๆ แค่มีความรู้ความสามารถ โอ้โห บอกเลย อันนี้แหละปังมากนะคะ อันนี้คือสายความรู้ล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือสายอีเวนต์หรือส่วนตัวนะคะ ขอให้คุณต่อยอดในเรื่องความรู้รับรองนะคะ เดือนนี้การเงินของคุณสุดยอดแน่ๆนะคะ อีกสายหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโหมดของสายการงานนะคะ
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ งานที่คุณทำมานาน ช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะสายที่อยากต่อยอดในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ ในแวดวงของอ่าธุรกิจที่เกี่ยวกับพืชการเกษตรนะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสายมู โดยเฉพาะสายต่างประเทศ อันนี้ไม่เว้นเลย ไม่ว่าจะสาขาอาชีพใด ออนไลน์กับสายต่างประเทศ ช่วงจังหวะนี้นะของชาวมิถุนถือว่าปังสุดๆ สำหรับใครนะ ที่มีโอกาสนะคะ มีเพื่อน มีหุ้นส่วนนะคะ อยากจะริเริ่มไปทำอะไรร่วมกันในช่วงจังหวะนี้ก็ถือว่าดีเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวมิถุนในช่วงจังหวะนี้งานใหม่ งานเก่า งานที่เกี่ยวข้องกับที่อาจารย์ศรีพูดไปทั้งหมด
อืม
แล้วก็ต่อยอดออนไลน์ รวมทั้งไปพัฒนาความรู้เพิ่มเติม บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฮอตสุด
นักเรียนนักศึกษาที่ที่เป็นชาวราศีมิถุนในช่วงนี้อ่านแจ้งแทงตลอดอ่านอะไรก็จำได้เรียนอะไรก็รู้เรื่อง
ๆค่ะ ใช่
การหาความรู้เป็นจังหวะที่ดีนะครับในช่วงปลายปลายปีนี้เลยเหมารวมเลยเนี่ย
อือฮึ อืม
ปลายปีนี้เลยเป็นจังหวะที่หาความรู้แล้วแล้วมันมันมันเรียนรู้ได้ดีแล้วมันได้ใช้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
อืม
คราวนี้มาในเรื่องของการเงินนะครับตามแคปชั่นเลยครับเงินหนาๆอย่างที่บอกไปครับว่าเงินชาวราศีมิถุนเนี่ยจะมาจากหลายทิศหลายทางแต่อาจจะเฉพาะเจาะจงที่ที่สองส่วน
<chuckles> อือฮึ อือฮึ
หนึ่งคนรัก
อืม
คนรักของชาวราศีมิถุนเนี่ยจะนำผลประโยชน์นำ connection นำรายได้นำองค์ความรู้ต่างๆที่สามารถมาต่อยอดเป็นรายได้ให้กับชาวราศีมิถุนได้
อืม อืม
หรือชาวราศีมิถุนเลือกที่จะถอยหลังนิดนึงผลักดันคนรักขึ้นมาให้คนรักโดดเด่นขึ้นมาสร้างเงินสร้างทองชาวราศีมิถุนจะได้เป็นเงินเป็นทองเป็นผลประโยชน์คนรักก็จะได้ชื่อเสียงแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับชาวราศีมิถุนในอีกหลายแง่หลายมุม
อืม อืม อืม
นะครับกรณีของงานที่เป็นองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับ
ค่ะ
มันจะสร้างผลประโยชน์ค่อนข้างชัดเจน
อือฮึ
ชาวราศีมิถุนที่ได้ผลประโยชน์จากคู่เอ่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยจากงานที่เกี่ยวกับความรู้เอ่ยในเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันอาจจะถอยมานิดนึง
อืม
นะครับช่วงกลางเดือนไปแล้วนะ
ค่ะ
ช่วงต้นเดือนเนี่ยยังต่อเนื่องแบบอู้ฟู่อยู่
อืม
พอกลางเดือนไปแล้วมันอาจจะ drop ลงนิดนึงแต่มัน
อือฮึ
drop ใน way แบบทรงตัวและอยู่ตัวแล้วเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่ชาวราศีมิถุนทำมาตั้งแต่เดือนตุลาคม
อืม อืม
มันจะตกผลึกช่วงปลายเดือนตุลาคม
อืม
แล้วมันจะชัดเจนมันจะมันจะทรงตัวในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนคราวนี้มันจะมันจะไปเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาความรู้เพื่อต่อยอดมันหาทางต่อยอดมันไปเรื่อยๆในอนาคตนะครับคราวนี้เงินที่ชัดเจนมากที่สุดสำหรับชาวราศีมิถุนอะไรที่เป็นโปรเจกต์เป็นโครงการเป็นอีเวนต์เป็นงานระยะสั้นเป็นงานพิเศษต่อให้ชาวราศีมิถุนทำงานประจำซึ่งซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยทำงานประจำน้อยมากส่วนมากจะทำงานที่เป็นอิสระ
อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำเนี่ยจะมีโอกาสในการขยับขยายในเรื่องของรายได้หรือโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างชัดเจน
อืม
ผลประโยชน์ที่จะได้เพิ่มเติมจากเงินประจำเนี่ยจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลัก
อืม
นะครับท่านที่เคยได้แล้วบอกได้เลยว่าโอกาสมันจะลดลง
อืม
งานมันจะน้อยลงเขาเคยให้เดือนหนึ่งสิบงานเขาอาจจะเหลือห้างานแต่ว่าผลประโยชน์ที่มันได้มันได้เท่าเดิม
อืม อือฮึ
อ่าเมื่อก่อนงานละสิบแต่ว่ามาสิบงานก็เป็นร้อยหนึ่งตอนนี้เหลือห้างานแต่งานละยี่สิบอารมณ์ประมาณแบบนั้น
อืม
เราจะเหนื่อยน้อยลงแต่เราได้เยอะขึ้นนะคนที่ทำงานประจำคนที่ทำงานเป็นอิสระงานฟรีแลนซ์โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการทุกอย่างมันจะขยายต่อเนื่อง
อืม
ขยายต่อเนื่องอย่างที่บอกครับมันเกิดการลงตัวเกิดการตกผลึกแล้วแล้วรายได้มันค่อนข้างที่จะคงที่
อือฮึ
นะครับคนที่ใช้ความรู้มากๆใช้ความรู้ในการขายตัวตนขายความรู้เป็นอาชีพเนี่ยอันเนี้ยบอกได้เลยคุณคุณลอยตัวมาเลยอ่ะรายได้มันลอยๆมาเลยอ่ะทุกอย่างมันถูกแบบคนนู้นเสนอให้คนนี้ผลักดันอย่างเงี้ยมันมันจะได้รับการเชิดชูผลักดันในหลายๆทางแต่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับสังคม
อืม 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 อืม
การเข้าสังคมการเดินทางญาติพี่น้อง
อืม
สูง
อือฮึ
โดยเฉพาะการซ่อมบ้านซ่อมรถ
อืม
ชาวราศีมิถุนที่เดินทางด้วยพาหนะของตัวเองยวดยานพาหนะมีเกณฑ์ต้องต้องได้ได้ใช้จ่ายสูง
อืม
ถ้าเราใช้งานเขาเยอะเขาก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยเราต้องซ่อมเขานะฮะ
<laughs>
ชาวราศีมิถุนที่ทำงานอยู่บ้านมีโอกาสที่จะต้องทำนั่นซ่อมนี่ต่อเติมนั่นเสียเงินเสียทองกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าเสียแล้วมันก็ได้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 ใช้ชีวิตที่ที่มันสะดวกขึ้นสบายหูสบายตาขึ้นยวดยานพาหนะก็ดีขึ้นเราก็ไม่ต้องระแวง
อื อ ๆ ๆ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไปต่อที่เรื่องคู่ครองดีกว่าโอ้โฮ
ครับ
เรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ปังมากเหมือนกันของชาวมิถุนนะคะ
ครับ
เพราะว่า หนึ่ง นะคะ ใครเป็นโสดนะคะบอกเลยว่าคู่ครองแบบเจอแน่นะคะลอยมาเลยอยู่ข้างหน้านี่แหละนะคะมีโอกาสนะเจอะเจอในเรื่องงาน
อืม ครับ อืม
มีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำ หรือข้องเกี่ยวกันในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนโสดบอกเลยนะ มีโอกาสเจอะเจอคู่ ลักษณะนะคะ เป็นคนที่มีความรู้สูงนะคะ มีศีลธรรมจรรยาสูง แล้วก็เป็นคนดีด้วยนะคะ ถือว่าคุณเจอคู่ที่ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะที่เป็นคนมีคู่อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ด้อยนะคะ ไม่ drop ไปกว่ากันนะ คุณมีโอกาสทุกอย่างเลยในการร่วมหุ้นลงทุนหรือทำอะไรร่วมกันกับคู่รักนะคะ แล้วก็ถามว่าดีไหมดีนะคะ ไม่ได้ drop นะคะ ถือว่าดีเลย มีลูกน้องบริวารก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี ไปขวาไปซ้ายไม่ค่อยขัดกัน ถ้าคุณมีโอกาสเริ่มให้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะ แต่หลัง สิบเจ็ด ไปมันอาจจะมีปัญหาบ้าง เพราะฉะนั้นให้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะ แล้วก็ให้รู้ว่าตอนเริ่มต้นน่ะทุกอย่างมันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ เหตุผลนะคะใช้หลักเหตุผลคุณจะโอเคมาก
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ใช้อารมณ์ แต่ถ้าใช้อารมณ์เมื่อไหร่ ไอโครงการที่ทำไว้พับพังแน่นอน มันอาจจะยุ่งยากบ้าง คุณก็ต้องอดทน แล้วเดี๋ยวจะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
กรณีคนโสดเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
อือฮึ
มันมันมันมีมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการยับยั้งพอสมควรมันมีขอบเขตมีระยะพอสมควร
อืม อืม
คนโสดถ้ามีคนเข้ามาจะแนะนำว่าให้รักษาระยะ
อือฮึ
รักษาระยะดูเชิงกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ค่อยๆขยับเข้าใกล้อีกนิดนึงก็ขอให้พ้นปลายปีไปแล้วนะครับอย่างอย่างอย่างเร็วที่สุดก็ขอให้เป็นปลายปลายธันวาส่วนกรณีของคนมีครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
อืม ค่ะ อือฮึ
ไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่า คู่นำแล้วเราสบาย
อืม
คู่นำแล้วเราสบายใจ คู่มีบทบาทมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราเราโอเค
อืม
การให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายหนึ่งชาวราศีมิถุนจะโดดเด่นโดยปริยาย
อืม
แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังชาวราศีมิถุนต้องระมัดระวัง คุณมีเกณฑ์ที่จะอารมณ์รุนแรง
อือฮึ
กับบริวารกับคู่กับคนรอบตัวเนี่ยต้องต้องควบคุมให้มากอย่างที่อาจารย์ศรีเตือนใช่ครับ
อืม อืม เหวี่ยง อืม
คราวนี้มาในเรื่องของสุขภาพบ้าง
ค่ะ
สุขภาพชาวราศีมิถุนเนี่ยช่องท้องตั้งแต่กระเพาะลงไปหาท้องน้อย
อืม
คนที่เป็นโรคกระเพาะแต่เดิม มีปัญหาเรื่องตับเรื่องไตเรื่องกระเพาะเนี่ยต้องต้องต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับมีมีเกณฑ์นะครับ
อืม อือฮึ
คนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวาน กำเริบ มีปัญหาเรื่องความดันกำเริบต้องระมัดระวังให้มาก
อืม อืม อืม
รวมถึงเกณฑ์ในเรื่องของการหกล้ม ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลงออกกำลังกายหนักๆขาเจ็บ
อืม
เจ็บเข่า เจ็บขา ข้อเท้าเดินอยู่ดีๆอ่อนแรงแล้วล้ม ชาวราศีมิถุนมีโอกาสหกล้มแล้วกระแทกอะไรที่เกี่ยวกับบริเวณหลังบริเวณช่องท้องแล้วบาดเจ็บหนักๆได้
อืม ค่ะ
นะครับ คราวนี้จะแนะนำชาวราศีมิถุนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหอมบ้าง
เอาไว้เสริมดวง
นะครับ ใช่ ชาวราศีมิถุนเดือนนี้ หลายอย่างรอบตัวน่ะแรงนะ แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะอาจจะแผ่วนิดนึงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยเขาเขาแน่น
<chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องแน่น
อืม
นะครับ น้ำหอมกลิ่นพระแม่ธรณีเสริมความหนักแน่น เสริมความปึกให้กับชาวราศีมิถุน ใช้น้ำหอมกลิ่นพระแม่ธรณีเวลาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ใช้น้ำหอมกลิ่นพระแม่ธรณีเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้น้ำหอมพระแม่ธรณีเจรจากับคู่เวลาเราต้องการความช่วยเหลือ เราไม่รู้หรอกว่าเขาช่วยหรือไม่ช่วย
อืม
เอาไว้ก่อน
อืม
มูไว้ก่อน
อืม เป็นกำลังใจ
ถูกต้อง อีกกลิ่นหนึ่งนะครับ น้ำหอมกลิ่น ราตรีสวรรค์ น้ำหอมกลิ่นประจำองค์พระนารายณ์ เป็นกลิ่นใช้สำหรับตั้งรับ
อืม
ชาวราศีมิถุนเนี่ย หลายๆอย่างมันจะพุ่งเข้าหาตัวมากเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
บางอย่างเราไม่ต้องไปหาแต่ว่ามาเอง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผลประโยชน์
อืม
นะครับ เราต้องตั้งรับให้ดี เราต้องมีสติ
อือฮึ
จำเป็นมากเวลาคุยกับใครสื่อสารกับใครหรือว่าต้องไปเจอใครเนี่ย
อือฮึ
นะครับ น้ำหอมกลิ่นราตรีสวรรค์
อืม
ช่วยชาวราศีมิถุนได้
ค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีมิถุนทุกท่านนะครับ เงินหนาๆนะครับ จะหยิบจะจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะครับ
ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะ
ครับ
หยิบเงินก้อนใหญ่ๆ ได้คู่ครอง คู่บุญบารมีที่ดีนะคะ แล้วเฮงๆปังๆค่ะ
รับชมคลิปแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ก็ขอให้ได้เงินได้ทอง เงินทองมาแบบหนาๆนะครับ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง